มาแล้วโค้งสุดท้ายมาฟังด่วนเด้อพี่น้อง เอฟซี ช่างช่องเสี่ยเอกพารวยครับผมพี่น้อง เอฟซี
เลขเด็ดโค้งสุดท้ายปู่ตานะครับเน้นๆสามตัวบนสองตัวล่าง
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอฟซี ไปฟังกันครับพี่น้อง
ได้ถึงยังว่าจอบ อันนี้ก็ว่าหูจัก ว่าได้ไปยืนเข่งเด้งเบิ่งก็ยังว่าจอบ
ให้ได้ ให้ได้เฮทั่วประเทศรถปู
ตอบว่ามันก็สิคักจังไร
เอาไม้แง่ไว้พร้อมนะปูไม้แง่วัดไว้
เขาว่าเก้าสีของเก้าสี ไปเนาะ สิกลับมาท่านบ่เนาะ ไปเบิ่งอีกว่า เก้าสีหรือเก้าสี แต่เงินเขาเอากันพ่อกับไปจอบฟังทุกนี่ พ่อกับว่ามันพอหูดีเติบอยู่ดอก90มาจ้ะ เอา90กับ90ว่า มาถึงหนักไหมวะ
จ้ะ บ่ซื้อง่ายปู่ บ่มีคนซื้อ
ไม่มีอันเลย ย่านแต่คนไม่ถือ ปล่อยให้มันโล่งไปเลยผู้ใดว่าไม่เงินไม่ข้ามกับไปเอาไปคิดไปจับไปบ่ายมากมาก บ่มีคารถบ่มีคาบ้านบ่มีคารถคาเรือร่องเหนือขึ้นเหนือร่องใต้ จะไปได้ไม่ได้ก็ไปเอาเลย ถ้าไปเอาตัวนี้แล้วมีฮอดค่ารถมีฮอดค่าบ้านมีฮอดใช้หนี้ใช้สินมีฮอดสร้างปู่สังกาตา90นั่นน่ะ จ้างกับว่าชื่อเขาจะออก ผู้รับข้อมูล เอาแล้วแต่
ลอตเตอรี่เต็มแผงเขายัดใส่มือให้จ้ะ
กาแล้วแต่ เอานั่งกาแล้วแต่ มาหาแห่งอุ๊บอีกแล้ว อีกแล้ว มาคือชื่อง่ายชื่อได้แค
อืม่
ว่ามีอ่านปาก
บ่มีอันเลยเนาะปูเนาะ
เอาตัวมันไม่อ่านมาละมันค่อยจะได้90ความให้ไว้90
จ้าปู่
บ่ได้โค้งสุดท้ายดอกได้เท่านี้ล่ะ
อ๋อ
ได้90เท่านี้ล่ะ90คอรองนี่ล่ะ
ครับ
90โคโรนี่ล่ะ90ร้อนๆนี่ล่ะ
10โคโลนี่เนาะปูเนาะ
90โคโลนะครับ90โคโลนะครับปูว่า
90ผู้รังคนผัดว่า90ก็คือ910ผู้รังคนคิดไว้นั่นแหละ เช็คกูก็กูเอาการมาเลยอีนางกำกอย ตั้งไหนกันแม่ ที่บันลงหนึ่งครั้งไว้ ตั้งไหนกันแม่ของกูคักไปกันอีนางกำกอย พ่อเขาเลยบอก90 90ถูกต้องแล้วล่ะ แต่ปูที่มาเขาทำไมบอก948 948ฟังอีกครั้งเลขท้ายถามว่า948 948มันก็ออกด้วย แต่รางวัลที่หนึ่งมันเป็นตัวไหน บาทนี้รางวัลที่หนึ่งมันถือออกได้บาท
อืม
รางวัลที่หนึ่งต่างว่าหกตัวผู้ใดถึงไปตามได้หลายบาทเอาแต่ถ่ายมันเนาะ
จำ จ้าจำจะถ่ายมันละปู
เอาไปตามหลายตัวมาปวดหัว เอาเข่งเข่ง เข่งหลายระวังมันขาด
แต่นี่จะสิตรวจไว้บ่ไว้ปูหลาย
สมอน
จิ้วเลยยัดหมอน
มือนี้ว่าตั้งไปตรวจยากเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปได้เลย
เอาไปขึ้นรางวัลได้ป่ะปู่
เอาไปได้เลยถามตัวตรงว่าฉันรางวัลที่หนึ่งมีหกตัวแต่พ่อจำแต่ท้ายมันไม่ต้องจำข้างหน้า
อืม
ทึกใจว่าฉันมาหาให้ว่า เอาเข่งเข่งเอาเข่งเข่งเราพอว่าฉัน เข่งไปไหนเนาะ เลขสามตัว เลขท้ายถามตัวได้แก่941ว่าฉัน
อืม ได้ที
มาอีกแล้ว941
รถมหาเฮงเหลือ641
อันนี้พ่อปู่ตาเป็นคนบอก941พ่อปู่ที่บักขาบอก948พ่อบอก941มีปัญหาไหม ไม่มีปัญหาถ้าไม่มีปัญหาพากันไปเอา
อืมครับ
941ของปู่ ตา เอาที่ผาขาว948และก็เลขท้ายสองตัวประจำวันที่1 ตุลาคมพ.ศ. 2564เลขท้ายสองตัวเลขที่ออก90ของปู่ตาเด้อ แต่ของปู่ที่ผาขาว94ของปู่ตา90
อืม
ป้าไก่กัน
90
น้ำไรฟงมั้ง
เสียงโกนโหนเพี้ยนแล้ว
ยังเกินบอกเสียเอง อ้าวน้ำไรไหล เครื่องโกนมันกับน้ำไรไหลอยู่เลย อีนั่งก็ไปจับเบิ้งบอกเสียเองโกนมัน พอเอาลงทางใต้ถึงเอาคืนทางเทิง ขั้นโกนคืนเทิงกระจิ ว่ากล่าวว่าถือ โกนเจ้าขัง จะนำได้เหนื่อย ก้มหลายนะ
เอก
ก้มข้อห้องกระดอกกัน แม่โกนนั้นกระดอกกระเรียกขอถามเลยของ คลองใจเลย อยากได้ที่ผู้อยู่ในช่องกระไร พออยู่ในต่อพอก็อยากได้บักเสียเอกโกน ถ้านั้นว่าเบิ้งพอว่าฉันรักเธอโกนก็ เสียงกลบักยาวเอกมาขึ้นมาเปลี่ยนนี้
อืม
โกนเสียงเก่าแล้ว
อืม
สงสัยว่าท่านใดเปลี่ยนพอ สงสัยจังไรกับแม่โกนตัวนี้ล่ะ เสียงโกนบักยาวเอกว่า
อืม
เก้าที่หรือเก้าที่พอเลย ถามว่าหกจักแต่มันออกจังทันเนาะ
เอาดีๆนะปู่เอ้ย
เอาแล้วใจผิดที่เราจะคล้องกันตัวเอาดีๆไม่บอกว่าเอา จักได้ก็เอาดีๆค่ะตัว
เต็
เอาให้มันถือ
มกระเป๋าดิปู่
ให้โอกาสวันนี้วันเดียว
ครับ
อืม
มาเงยเทจังไรก็ได้เทจังไรก็ได้ขั้นคือโตถือ
อืม
ได้แค่
เอาตั้ง 90 94 9
รับรองไม่โค้งอันตราย
0
ได้แค่แน่นอนได้แค่แน่นอน
เดินกระเดียว
วิธีที่ได้หน่อยทั้งได้หลายยับไปกังวลหลายเขาชื่อว่าได้หลังมันเต็มมือ หอปูที่แบบขาวเก้าแปดมันเต็มมือแต่เขาบ่ขายเลย
เขาบ่ขายแล้ว
บ่ขายก็สิไปเอาแค่นั้น บ่ได้ยากเลยล่ะเขาบ่ขายก็สิไปเอาแค่นั้นเขาบ่อยากให้ เอาโตเพิ่นให้ เอาโตมันได้ เอาหานั่นคือว่าเอาพ่อเบาเนาะ พ่อเสื้อสีห้อนพ่อขยังว่าอยู่เนาะ ถ้าเอามือนี่ก็ได้ตัว ไม่นานเกินหรอก ได้แขนไปว่ะ แขนไป
แขนละปู
ถามอีกก็บอกอีกคือเก้าบอกตัวเก้าหนึ่ง
ตัวเก่าที่ปู
เก้าสี่คือเก้าแล้ว พ่อปู่ที่ปากขาว9 4 8กับ9 4พ่อปู่ตา9 4 1กับ9 4บ้านนี้แก่กลางหรอก
พอ
มาจังไหนอีกถวายนอน
อันขับรถเข้าโค้งอันป้าย70มันไปไสล่ะพ่อ
โอ้อันนั้นเขาต่ำลงแล้ว
โอ้ตามลงแล้ว
เขาคือแห้งกันยังว่าโค้งอันตรายเนาะเขาต่ำทันตัว
เอาอีกแล้ว ไข่มดแดง
หงายท้องตุ้มบาทมันบาท
เอาความเร็วของพอบ่ลดแล้วบ่ฮึขึ้น
ความเร็วของพ่อกะโรลงแล้ว พ่อ โรลงแล้ว ว่าขี้โค้งแห้งหรอก กะว่าโค้งอันตรายพ่อกะคอยขี่เนาะมันกะโรลงแต่ตัว
จ้า
ผู้ใดที่ไปโง่ขี่ป่านั้นถูกใจว่าโค้งอันตรายก็จะขี่ไปแต่ของตาย
ลด
แม่นว่าฉัน
ลดลงเหลือเท่าไหร่ล่ะพ่อ
พ่อกะโรลงเก้าถีบมาแล้ว
โอ้ลดลง90แล้วบ่พ่อบัด
วังหันโค้งอันตรายตั้งว่าเก้าสิบถามขี่แห้งเรา
อืม
เก้าสิบถามขี่โค้งเก้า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  พ่อกะโรลงโรลงจัดว่าหัวจัก พ่อหัวจักความขึ้นหนัง
อัน17มื้อแรกไปทางใดล่ะพ่อคือบ่ได้ยิน
อาทิตย์เก๊มือแรกแต่ยังว่ามือแรกว่ามันมือนี่
<laughs>
อาทิตย์ให้ว่าจังไหน
อยู่
ตั้งแต่ที่แรกๆพระองค์ที่เกิดมา แต่ว่ามึงนี่ว่าได้ขี้ข้านเรา
ขี้คร้านเว้าแล้วบ่พ่อ
ขี้ข้านเราได้
ท่าเต้นปู่คือเท่แท้อยู่ข้างล่าง
ถ้าเต้นเอาเราเมื่อเช้า
บัดนี้อั่นหอระฆังเราเด้พ่อไปทางใด
หอเราข้างหลังกองวันที่สองจังที่ได้ แต่ว่ามึงนี่มาบ่ทัน
มาบ่ทัน
มันที่ได้จังไรมันมาบ่ทันแหม
โอ
แนว้กระดิ่งดิ่งดิ่งมันที่มาทันจังไร ขั้นท่านเขาก็มาชมมึงจ้ะเขาว่าได้มาชมมึงนี่มันที่ได้จังไร
อืม
แม่นบ่พี่น้องเออคนนี้
แม่นพ่อแม่น
ไอ้ถ้าเขารักเนาะ ไม่มีหก
ไม่มีหก
ไม่มีหกอีกแล้ว
ไม่มีหก
ท่าเต้นปู่สิได้ฉลอง
ก็ถึงมันว่าหกหูจักว่าเสียไหมมันสิเปลี่ยน
โอ้
มันหูจักไอ้ว่าเฮ็ดให้มันหก
เสียไหมสิเปลี่ยน
ชุดใหม่เลยใหม่ล่าสุดเลยอัลบั้มชุดใหม่ อัลบั้มเสียชุดใหม่
เสียชุดไหม
ถ้าเต้นกับท่าไหมคุณ ว่ามันสิไปตีไอ้ยังอีกวันว่ามันสิไปตีมวย
<laughs>
ถ้าเต้นเท่วะ ทำไมหน่อยหาเท่แล้วถ้าเต้นพอแล้วจะคือ
โอ้พ่อเต้นงามเนาะ
คักไว้ นะ
สิไปหัดเอานำพ่อ
มีความหมายว่าล่ะพอมีความหมายว่า ถ้าเต้นพอบ่มีความหมาย เฮ็ดเท่ซื่อๆไหม
เฮ็ดเท่ซื่อบ่ปู่
ไม่มีความหมายว่าเต้นเล่นผู้ใดก็เต้นได้แม่นบ่
ครับ
แม่นครับ
ขั้นผู้ใดเป็นนักมวยอยากหัดเต้นก็เฮ็ดจังซี่คือพอได้
อืม
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา นี่เราได้ก็ดอก